ลูกทุกคนรักพ่อทุกคน ลูกทุกคน จะไม่เป็นลูกที่ ดื้อต่อพ่อทุกคน ช่วงสุดท้ายนี้ กระผม ในฐานะ ที่เป็นตัวแทนของคณะญาติโยม ทั้งหมดทุกคน ใครจะขอกราบ โอกาสจากท่านเจ้าคุณพระภาวนากิตติมนต์ ได้ กล่าวกับ คณะญาติโยม ที่ติดตามพระเดชพระคุณหลวงพ่อมา ในช่วงเวลาสุดท้าย ก่อนจะนำกราบพระ ขอกราบอาราธนาครับ
ในโอกาส นี้ ความภูมิใจ ความดีใจ ได้สร้างพระ ได้ชวนญาติโยม กันร่วมสร้างพระพุทธเจ้า ที่เป็นหลักชัยของชีวิต ที่เราเป็นผู้หนึ่ง ศิษย์ที่เป็นลูกศิษย์ ของหลวงพ่อพระราชพรหมยาน ได้สร้าง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ร่วมกันสร้างทุกคนจนสำเร็จ ส่วนใดที่ ไม่ ไม่ประณีต ส่วนใดที่ ที่ทำไม่ได้ ทำแล้วด้วยความสุข เราทำถวายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยชีวิตและด้วยจิตใจ ที่ปรารถนาอย่างเดียวว่า สมเด็จพระองค์ท่าน ต้อง ต้องงามต้องสะอาด ต้องเรียบร้อย ต้องเป็นพุทธบูชาด้วยความสุขใจ บัดนี้ญาติโยมทั้งหลาย และเพื่อนพระภิกษุ ทุกท่าน ที่ได้ร่วมกันใช้กำลังทั้งกาย ทั้งจิตใจทั้งสติปัญญา ทั้งทรัพย์สินที่ญาติโยมได้นำมาถวาย ด้วยจัด เป็นพุทธบูชา ด้วยความซาบซึ้ง ในความดีของท่านทั้งหลายทุกคน ที่ร่วมกันบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จิตใจของ อาตมาก็ดีของผมก็ดี มีความปีติว่า ได้สนองงาน ของพระผู้มีคุณ ได้ทำความกตัญญูต่อผู้มีคุณ ที่ได้ขอร้อง ที่ได้เมตตาผม แนะนำผมให้รู้จักกับ หลวงพ่อพระมหาวีระ และได้พาผมไปฝาก ที่ตัวท่านเอง ที่วัดท่าสุง บัดนี้ ผมที่อยู่ดีมีสุข ได้ซาบซึ้งในความดี ของหลวงพ่อพระราชพรหมยานก็ดี ของท่านพระครูก็ดี ก็ได้จัด สร้างพระถวาย ความดีที่ท่าน ได้มีเมตตากับผม และท่านก็ได้ทำความดีปรารถนาซึ่งพระโพธิญาณ แต่บั้นปลายชีวิต กำลังกายก็ดี กำลังใจก็ดีก็อ่อนล้า ได้ เข้ามาปรึกษาผมซึ่งเป็นลูกศิษย์ ว่าผมจะสร้างผมร่างกายไม่ไหวแล้ว อยากจะสร้างพระใหญ่ ที่จิตได้อธิษฐาน ไว้ว่า จะสร้างพระ แปดหมื่นสี่พัน องค์ ถวายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ร่างกายผมไม่ไหวแล้ว เหมือนจะขอให้ผมได้ช่วย เราก็เต็มใจช่วย แล้วก็ได้ญาติโยมทั้งหลาย ให้ให้ความสนับสนุนเป็นอย่างดียิ่ง ผมมีความสุข ผมมีความสุขแล้วที่ได้ทำงานถวาย ผมมีความสุขแล้ว ที่ได้บูชาพระพุทธเจ้า ผมมีความภูมิใจว่า เทพเทวาอารักษ์ทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลายมีหลวงพ่อพระราชพรหมยาน ที่ท่านพูดว่า ตราบใดที่ลูกทุกคน รักษาอภิญญาอภิญญาสมาบัติไว้ ถ้าลูกไปไหนพ่อไปด้วย ช่วยลูกทุกประการ บัดนี้ งานที่ยิ่งใหญ่งานที่ใช้ทุนทรัพย์มากมาย ได้สำเร็จลง ด้วยพุทธบารมี ธรรมบารมีสังฆ บารมีของครูบาอาจารย์ และเทพเทวาอารักษ์ ทั้งหลายได้ร่วมโมทนาบุญได้ช่วยกุศลให้ผมได้ทำงานนี้สำเร็จ ขอขอบพระคุณ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอขอบพระคุณ ครูบาอาจารย์ทุกๆท่านที่สนับสนุน ขอขอบพระคุณเทพเทวาอารักษ์ทั้งหลายที่ช่วยสนับสนุนให้งานนี้สำเร็จ ขอขอบคุณญาติโยมทุกคนที่ได้เอื้อเฟื้อ ให้งานนี้สำเร็จไปอย่างดียิ่ง ไม่เคยไม่มีอะไรที่หนักใจเลย บัดนี้ก็ทำงานสำเร็จแล้วทุกคนก็โมทนาแล้ว ทุกคนก็ หวังว่ามีความสุขแล้ว สิ่งที่สุดท้าย ก็คงจะ พบกันอีกที่พระนิพพาน